ได้เวลาตัดหญ้า นี่ค่ะพี่น้องมาบ้านก็ทำความสะอาดบ้านทำทุกอย่าง ชีวิตแม่บ้านอีหลีเด้อพี่น้อง นี่แหละ แม่บ้านมาอยู่นี่ก็ทำเหมือนเดิม ทำทุกอย่างจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ บ้านเฮาเนาะ ได้ใส่เสื้อผ้าได้ใส่ผ้าถุงนี่ก็เลิศแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกใส่แต่ถุงเท้าใส่แต่โอ๊ยอากาศหนาวมาบ้านเฮาอยากใส่หยังก็ใส่ เลาะเบิ่ง ผักเบิ่งหญ้าตามประสาในสวนมีเล็กๆน้อยๆพี่น้องสวนเล็กๆก็โอเคอะ ดีกว่าไม่มีให้เดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเดิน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 สิทาสีบ้านพี่น้อง เอาสีดำมาลุงจะทาลุงแกทาไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
มาพี่น้องมากินส้มเขียวหวาน โอ้ยไปธุระเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง ฝรั่งไม่สบาย อากาศมันร้อนมั้งเพิ่นก็เลยบ่สบาย มากินส้ม
เอาไอ้นี่มันก็ตัดอ่ะ Ja, se. Det der kan du huske, jeg falder. Jeg er gooding.
เอา
Det der, det kommer op igen.
Den der. Men det er okay, det er god. Eller det Så man kommer op, det er okay. มาพี่น้องมากินส้มเขียวหวาน โอ้ยไปธุระเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง ฝรั่งไม่สบาย อากาศมันร้อนมั้งเพิ่นก็เลยบ่สบาย มากินส้ม อืมส้มแมนดารินแซ่บๆน้องพ่อใหญ่เลาร้อน สงสัยไปเที่ยวพังงาไปเที่ยวพังงามาแล้วกลับมาแล้วไม่สบาย เพราะว่าเพิ่นปีนเขาไง มันร้อน บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนนี้เป็นบ่ายสามโมง บรรยากาศร่มรื่น
อ่า
นั่งพัก นั่งสักพัก เดี๋ยวสิออกไป
มา นี่แหละ
ไปรษณีย์
เก็บกวาดตอนเช้า อากาศดีตอนเช้า อันนี้กี่องศา ยี่สิบกว่าองศานะ ต้นตำลึงยายแกปลูกไว้ไม่ มันไม่ไอ้นี่ดึงออกมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
มื้อเช้านี้ทาสี ยังบ่แล้วหรอก
มันชุ่มเนาะมันอยู่ในต้นไม้
ทาสีรั่ว
มันอยู่ในต้นไม้ มันขึ้นมาดีดี สองสามยอดก็ต้มยำได้แล้ว ต้มจืดเนาะ ดู แดดดีดี
กลับมาได้
แดดเช้าเช้า
สองตัวดำปิดปีเลย แค่สองวันเอง
หญ้ายาวเร็วเร็วตัดเดือนละครั้งเนี่ยนะ มันได้แดด ดูอันนี้ต้นมะกรูด ต้นมะกรูด
แซ่บ
สิบ สิบห้าปีแล้วมั้งต้นเนี้ย มันไม่สูงนะมันจะอยู่ได้แค่นี้แต่ใบนี่ดกมาก
ยังบ่ได้พาพี่น้องกินตำบักหุ่งเลยเดี๋ยวสิตำบักหุ่ง
ให้เพื่อนบ้านเอาเก็บไปต้มยำเขาบอกเขาเก็บมันเก็บไงมันก็กินไม่หมดเหมือนเดิม
มื้ออื่นถามบักหุ่งเดี๋ยวคนตัดหญ้าเพิ่นจะเพิ่นสิเอาบักหุ่งมาให้ คนตัดหญ้าเพิ่นดูแลไอ้
เนี่ยจะทาสีข้างบ้าน
สวนเนาะ เพิ่นมีสวนอยู่ราไวย์
ทาสีดำล้อมเพราะว่าเพื่อนบ้านทาแล้วเหลือเรา
ส้มแซ่บๆไปเตรียมพร้อมแล้ว
ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ
ขาดไม่ได้ ชูรสจ้ะพี่น้อง ชูรสขาดบ่ได้ นี่แหละ เดี๋ยวข้อยสิพาพี่น้องตำแซ่บๆ ขาดบ่ได้คือชูรส โอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันจ้า ไปแล้วค่ะ เจอกัน